วิกฤตการณ์ในแขวงบ่อแก้วสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ความเคลื่อนไหวกำลังทหารจากเวียดนาม รายงานล่าสุดและบทวิเคราะห์เชิงลึก สถานการณ์ล่าสุด ความรุนแรงที่ยังไม่จบสิ้น นับตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ในแขวงบ่อแก้วยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง จากความขัดแย้งระหว่างกองกำลังรัฐบาลลาวกับกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย ซึ่งสื่อหลายแหล่งระบุว่าอาจเป็นกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่น หรือกลุ่มที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างจากรัฐบาลลาว แม้ทางการลาวจะออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมว่า สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้ว แต่การรายงานจากแหล่งข่าว ภาคประชาชน และสื่อในไทยกลับระบุว่ายังมีการสู้รบและความไม่สงบเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งของข้อมูลระหว่างสื่อของรัฐและแหล่งข่าวภายนอก ความเคลื่อนไหวจากประเทศเวียดนาม รายงานที่ไม่ได้มาจากทางการลาวเผยว่า เวียดนาม ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของลาว ในทางภูมิรัฐศาสตร์ ได้ส่งกำลังทหารพร้อมยุทโธปกรณ์เช่นรถถัง รถหุ้มเกราะ และหน่วยสนับสนุนเข้าสู่พื้นที่ใกล้ชายแดนเพื่อให้ความช่วยเหลือกองทัพลาวในการปราบปรามกลุ่มก่อความไม่สงบ โดยมีเป้าหมายในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค และยับยั้งไม่ให้สถานการณ์ลุกลาม จนเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้าน แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลเวียดนาม แต่การปรากฏตัวของรถถัง และการเคลื่อนพลใกล้ชายแดน ทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตื่นตระหนก และก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจเป็นสัญญาณของการแทรกแซงทางทหารในลาว เมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมา มีรายงานข่าวที่สร้างความกังวลให้กับประชาชน และนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนอย่างยิ่ง กล่าวคือ มีการเปิดเผยว่าขบวนรถบรรทุกอาวุธสงครามจากเวียดนามได้เคลื่อนย้ายเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอีกครั้ง ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งหน่วยงานความมั่นคงและสื่อต่างประเทศ ตามรายงานที่ออกมานั้น ขบวนรถดังกล่าวประกอบไปด้วยยานพาหนะหลากหลายประเภท ตั้งแต่รถบรรทุกหนักที่บรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก ไปจนถึงรถยนต์ที่ใช้ในการลำเลียงเสบียงและบุคลากรทหาร รายงานนี้ยังระบุเพิ่มเติมว่าจุดหมายปลายทางของขบวนรถดังกล่าวคือภูผามน ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ตั้งอยู่ในเขตภูเขาสูง และเป็นที่มั่นของกองกำลังติดอาวุธที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอยู่แล้ว ภูผามนถือเป็นจุดที่มีกองกำลังติดอาวุธที่แข็งแกร่ง และมีความพร้อมสูง โดยกองกำลังดังกล่าวถูกระบุว่าเป็นกลุ่มที่มีการฝึกฝนและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย การเคลื่อนย้ายอาวุธและเสบียงในครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการเสริมกำลังและสนับสนุนกองกำลังดังกล่าวให้มีความพร้อมในการปฏิบัติการมากขึ้น ในช่วงเวลาที่ขบวนรถบรรทุกอาวุธเดินทางไปยังภูผามน มีรายงานว่าในบางพื้นที่ยังคงมีการปะทะประปรายระหว่างกองกำลังติดอาวุธและกองกำลังรัฐบาล โดยชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ สถานการณ์เช่นนี้สร้างความตึงเครียดให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก เนื่องจากการปะทะดังกล่าวมีความเสี่ยงที่จะทวีความรุนแรงและขยายวงกว้างมากขึ้น ขณะเดียวกันในด้านการเมืองมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นเช่นกัน เมื่อประธานประเทศลาวท่านทองลุน สีสุลิดซึ่งมีกำหนดการเดินทางไปยังกรุงมอสโกเพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองชัยชนะครบรอบ แปดสิบ ปีของรัสเซีย ได้ประกาศยกเลิกการเดินทางดังกล่าวอย่างกระทันหัน โดยให้เหตุผลอย่างเป็นทางการว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศได้ทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม นักวิเคราะห์หลายฝ่ายกลับมองว่า การยกเลิกการเดินทางของท่านทองลุน อาจไม่ใช่เพียงเพราะเหตุผลทางด้านสุขภาพและการควบคุมโรคเท่านั้น แต่ยังอาจเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความไม่สงบในภูผามน ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัฐบาลลาวต้องให้ความสำคัญและติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากการปะทะและการเคลื่อนย้ายอาวุธในพื้นที่ดังกล่าว อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคง และเสถียรภาพของรัฐบาลลาว ในระยะยาว ท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าว ประชาชนในพื้นที่ต่างตกอยู่ในความกังวล ขณะที่ผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศ ยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวของทั้งกองทัพลาวและเวียดนาม อย่างใกล้ชิด เพราะการเคลื่อนย้ายอาวุธและการเสริมกำลังในครั้งนี้ อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ท่าทีของนานาชาติ สหรัฐอเมริกาและคำเตือนต่อพลเมือง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ความไม่สงบยังไม่คลี่คลาย สถานทูตสหรัฐอเมริกาในนครเวียงจันทน์ได้ออกประกาศเตือนพลเมืองอเมริกันให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ขัดแย้ง โดยเน้นให้ติดตามข่าวสารจากทางการลาวและทางสถานทูตอย่างใกล้ชิด ข้อความเตือนดังกล่าวสื่อถึงความกังวลของรัฐบาลต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ในลาว ซึ่งอาจขยายวงกว้างจนกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค การรายงานข่าวที่ย้อนแย้ง ข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจคือ การรายงานข่าวจากทางการลาวล่าช้ากว่าวันเกิดเหตุ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม เพิ่งถูกนำเสนออย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า พฤษภาคม ขณะที่สื่อในประเทศไทยได้รายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกของเหตุการณ์ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทางการลาวอาจมีความพยายามควบคุมข้อมูล หรือหลีกเลี่ยงการตื่นตระหนกในหมู่ประชาชน นอกจากนี้แหล่งข่าวจากเพจอิสระที่ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลลาว ยังอ้างว่าความรุนแรงในพื้นที่ยังไม่สงบ และมีการปะทะกันเป็นระยะ โดยสถานการณ์น่าจะเลวร้ายกว่าที่รัฐบาลลาวพยายามสื่อสาร วิเคราะห์สาเหตุ ปัญหาภายในและผลกระทบภายนอก เบื้องหลังของความไม่สงบในแขวงบ่อแก้ว อาจเชื่อมโยงกับปัญหาโครงสร้างภายในของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การจัดสรรทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรม การกดขี่กลุ่มชาติพันธุ์ หรือความไม่พอใจต่อรัฐบาลกลางจากประชาชนในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆที่อาจมีความสัมพันธ์กับกลุ่มอุดมการณ์จากภายนอกก็อาจเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดเหตุรุนแรงมากขึ้น อีกประเด็นที่มีการเชื่อมโยงคือการตัดสินใจของผู้นำลาวที่ยกเลิกการเดินทางเยือนประเทศรัสเซีย โดยให้เหตุผลเกี่ยวกับการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่บางเพจวิเคราะห์ว่าที่แท้แล้วอาจเป็นเพราะสถานการณ์ภายในประเทศยังไม่นิ่ง ทำให้ไม่สามารถละทิ้งภารกิจในประเทศได้ บทบาทของสื่อและความสัมพันธ์ไทยลาว ในช่วงวิกฤตครั้งนี้การนำเสนอข้อมูลข่าวสารกลายเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและลาวที่มีความสัมพันธ์เชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ใกล้ชิดการรายงานข่าวจากสื่อต่างๆจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจและทัศนคติต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติวิกฤตเศรษฐกิจ หรือการเมืองการรายงานข่าวจากแหล่งต่างๆทั้งภายในลาวไทยและประเทศที่สามเป็นสิ่งที่ผู้รับสารในภูมิภาคต้องเผชิญ ซึ่งข้อมูลที่ถูกเผยแพร่บางครั้งก็มีความขัดแย้งกันเองหรือมีการบิดเบือนข้อมูลเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทำให้การใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารกลายเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชนในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลาวมาตั้งแต่อดีตมีบทบาท ในการรายงานข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ในลาวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเช่นการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ หรือการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนลาวซึ่งสื่อไทยได้มีการนำเสนอข่าวสารอย่างละเอียดถี่ถ้วนพร้อมกับแสดงถึงความห่วงใยต่อประชาชนลาวอย่างชัดเจน ทั้งนี้การรายงานข่าวจากฝั่งไทยไม่ได้มีเป้าหมายในการสร้างความขัดแย้งหรือปลุกปั่นความเกลียดชังแต่เป็นการรายงานจากมุมมองของประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการแสดงออกถึงความห่วงใยและการให้ความช่วยเหลือในยามที่ลาวประสบปัญหาตัวอย่างเช่นการส่งความช่วยเหลือในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาซึ่งสื่อไทยได้รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการส่งมอบอาหารยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นไปยังพื้นที่ประสบภัยในลาว ในอีกด้านหนึ่งสื่อลาวก็มีบทบาทในการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับไทยเช่นกัน โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างสองประเทศในด้านเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสื่อลาวมักนำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับโครงการร่วมลงทุนการก่อสร้างสะพานมิตรภาพหรือการพัฒนาท่าเรือและเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เชื่อมต่อระหว่างสองประเทศ อย่างไรก็ตามในบางครั้งก็อาจมีการนำเสนอข่าวที่แตกต่างกันระหว่างสื่อไทยและลาวเนื่องจากปัจจัยทางการเมือง และนโยบายของรัฐบาลแต่ละประเทศส่งผลให้การรับรู้ข่าวสารของประชาชนทั้งสองประเทศอาจมีความแตกต่างกัน ทั้งนี้ประชาชนจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากแหล่งข่าวที่หลากหลาย และมีความน่าเชื่อถือ เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม หรือข่าวที่ถูกบิดเบือนเพื่อจุดประสงค์ทางการเมือง นอกจากนี้บทบาทของสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียก็มีส่วนสำคัญในการกระจายข่าวสารอย่างรวดเร็ว ทั้งในไทยและลาว ผู้คนสามารถเข้าถึงข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook YouTube TikTok และ Twitter อย่างไรก็ตาม การตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวสารก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เนื่องจากมีข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมที่อาจถูกเผยแพร่ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ดังนั้น การมีวิจารณญาณในการรับข่าวสาร จึงเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน ซึ่งทั้งสื่อไทยและลาวต่างก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ และมีส่วนช่วยในการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง บทบาทของสื่อและความสัมพันธ์ไทยลาว ในเหตุการณ์วิกฤตการณ์ในแขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เหตุการณ์ความไม่สงบในแขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นกรณีที่สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของสื่อในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงการรับรู้ข่าวสารและการรายงานข่าวที่อาจแตกต่างกันระหว่างสื่อของไทยและลาว การรายงานข่าวจากฝั่งไทย มุมมองและการเข้าถึงข้อมูล การรายงานข่าวที่ต่อเนื่อง สื่อไทยได้รายงานข่าวความไม่สงบในแขวงบ่อแก้วอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ในวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นการนำเสนอข้อมูลจากแหล่งข่าว ภาคประชาชน และผู้สังเกตการณ์ภายนอก ทำให้ข้อมูลจากสื่อไทยมีความครอบคลุม และมีมุมมองที่หลากหลาย กว่าการรายงานข่าวจากฝั่งลาว การรายงานข่าวจากฝั่งลาว การควบคุมข้อมูลและการสร้างภาพลักษณ์ของรัฐ การควบคุมการสื่อสาร รัฐบาลลาวควบคุมการสื่อสารอย่างเข้มงวด โดยมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมว่า ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว แต่ข้อมูลจากแหล่งข่าวภายนอกและผู้สังเกตการณ์ระบุว่ายังคงมีการปะทะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปกปิดข้อมูลและการจัดการกับข่าวลือ การที่ทางการลาวไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนพลของกองทัพเวียดนาม และการจับกุมผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ภูผามน ทำให้เกิดข่าวลือและข้อมูลที่ขัดแย้งกัน ระหว่างแหล่งข่าวในลาว และสื่อจากประเทศเพื่อนบ้าน บทบาทของสื่อในการส่งเสริมความเข้าใจและการแก้ไขวิกฤต การสร้างความร่วมมือด้านสื่อ การรายงานข่าวอย่างเป็นกลาง และการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องจากทั้งสองประเทศ จะช่วยสร้างความเข้าใจและลดความขัดแย้ง ที่อาจเกิดขึ้นจากการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร เหตุการณ์ในแขวงบ่อแก้ว สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญของสื่อในภูมิภาคอาเซียน ในการนำเสนอข่าวสารที่ครอบคลุมและเป็นกลาง สื่อไทยมีบทบาทสำคัญในการนำเสนอข่าวสารที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริง ขณะที่สื่อลาวยังคงเผชิญกับการควบคุมจากรัฐ อย่างไรก็ตาม การสื่อสารที่เปิดกว้างและการสร้างความร่วมมือระหว่างสื่อทั้งสองประเทศ จะช่วยลดความตึงเครียด และส่งเสริมการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติและยั่งยืนต่อไปในภูมิภาคนี้ เปิดเบื้องหลังเหตุการณ์ปะทะหนักในแขวงบ่อแก้ว ใครอยู่เบื้องหลัง สถานการณ์รุนแรงในแขวงบ่อแก้ว รายงานเหตุการณ์ล่าสุด สถานการณ์ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยังคงเป็นที่จับตามองจากประชาคมระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในแขวงบ่อแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ มีพรมแดนติดกับจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย พื้นที่นี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญทั้งทางด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจ แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เกิดความรุนแรงและการปะทะระหว่างกองกำลังทหารลาว และกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีรายงานว่าเสียงปืนในพื้นที่ชายแดนได้สงบลงแล้วในปัจจุบัน แต่จากการรายงานล่าสุดของสำนักข่าว ชายขอบและสื่อออนไลน์ภาษาลาว ยังคงมีข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแสดงให้เห็นว่าความตึงเครียดในพื้นที่นี้ยังคงไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแขวงบ่อแก้วถูกเปิดเผย ในรายงานของสมาชิกสภาผู้แทนแขวงบ่อแก้วที่ส่งถึงประธานสภา โดยรายงานฉบับนี้ได้บรรยายถึงเหตุการณ์การโจมตีหลายครั้งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นลำดับ ดังนี้ หนึ่ง เหตุการณ์แรก เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตหมู่บ้านเจียงตอง เมืองปากทา แขวงบ่อแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหวทางด้านความมั่นคงอย่างมาก โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด จากการที่ทหารลาวได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายเคลื่อนย้ายเข้ามาในเขตชายแดน ในเวลา สิบหกนาฬิกา มีกลุ่มคนร้ายประมาณ ห้าถึงหก คน ซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธที่ไม่ทราบฝ่าย ได้ลอบโจมตีป้อมทหารชายแดนที่ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเจียงตอง โดยคนร้ายได้ใช้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงระเบิดจำนวนหนึ่งลูกใส่ทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เวรยาม ทำให้เกิดการระเบิดและเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั่วบริเวณ ทหารที่ประจำอยู่บริเวณป้อมได้พยายามตอบโต้ แต่การโจมตีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่คาดคิด นอกจากการโจมตีด้วยระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้ว กลุ่มคนร้ายยังได้เปิดฉากยิงปืน เอ เค และ เอ็ม สิบหก รวมทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ นัด เป้าหมายของการยิงครั้งนี้คาดว่าเป็นการสร้างความหวาดกลัวและกดดันทหารลาว เพื่อให้ไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากการโจมตีเสร็จสิ้น กลุ่มคนร้ายได้ใช้เส้นทางลัดหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านเจียงตอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อน และมีทางหนีทางไล่หลายเส้นทาง หลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจในพื้นที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด โดยพบกระสุนปืน เอ เค จำนวน ยี่สิบสอง นัด กระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวน แปด นัด และชิ้นส่วนด้ามปืน เอ็ม สิบหก อีก สอง ชิ้น ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่อาจบ่งชี้ถึงอาวุธที่กลุ่มคนร้ายใช้ในการโจมตี นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของการต่อสู้และการหลบหนี ที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มคนร้ายมีการวางแผนการโจมตีอย่างเป็นระบบและมีการเตรียมการมาก่อน ในขณะนี้หน่วยงานความมั่นคงของลาวกำลังเร่งตรวจสอบวัตถุพยานทั้งหมด เพื่อเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ต้องสงสัยและขยายผลการสืบสวนต่อไป การโจมตีครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนแขวงบ่อแก้ว และเป็นสัญญาณเตือนถึงความไม่สงบที่อาจเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเมืองปากทา แขวงบ่อแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนสำคัญของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่มีการควบคุมดูแลโดยกองทัพลาวอย่างเข้มงวด ในวันดังกล่าว กลุ่มคนร้ายจำนวนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน ซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่าย ได้วางแผนและดำเนินการโจมตีอย่างเป็นระบบ โดยมีการแบ่งกำลังเป็นสองกลุ่มหลัก เพื่อเข้าจู่โจมป้อมทหารหนึ่งและป้อมทหารสอง ในพิกัด ศูนย์สองห้าแปดสี่ กลุ่มคนร้ายได้ใช้กลยุทธ์การโจมตีแบบสายฟ้าแลบ โดยเริ่มต้นด้วยการโยนระเบิดมือเข้าไปในป้อมทหารทั้งสองจุด ซึ่งสร้างความสับสนและตื่นตระหนกให้กับทหารที่ประจำการอยู่ในป้อม จากนั้นกลุ่มคนร้ายได้เปิดฉากยิงปืน เอ เค ใส่ป้อมทหารอย่างหนัก โดยยิงต่อเนื่องหลายนัด สร้างแรงกดดันและความตื่นตระหนกให้กับทหารลาวที่ประจำการอยู่ในป้อม ทหารลาวที่เฝ้าเวรยามในป้อมหนึ่งและป้อมสอง ต่างพยายามตั้งรับและหาที่กำบัง พร้อมทั้งใช้ปืน เอ เค และ เอ็ม สิบหก ยิงตอบโต้กลับไปยังกลุ่มคนร้าย แต่เนื่องจากการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้ทหารลาวมีเวลาน้อยในการเตรียมพร้อมรับมือ อีกทั้งจำนวนของกลุ่มคนร้ายที่มีมากกว่าและมีอาวุธครบมือ ทำให้การตอบโต้ของทหารลาวเป็นไปอย่างยากลำบาก เสียงปืนและระเบิดดังกึกก้องไปทั่วพื้นที่ส่งผลให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับป้อมทั้งสองจุดต่างพากันหวาดกลัวและรีบอพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน บางคนพยายามซ่อนตัวในบ้านและใต้ดิน เพื่อหลบเลี่ยงกระสุนปืนที่ปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ หลังจากการยิงต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที กลุ่มคนร้ายได้ล่าถอยกลับเข้าสู่ป่า โดยไม่มีการจับกุม หรือการยืนยันตัวตนใดๆของผู้ก่อเหตุ เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสูญเสียให้กับฝ่ายทหารลาวอย่างมาก และเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า กลุ่มคนร้ายยังคงมีความสามารถในการวางแผนโจมตีและสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าทางการลาวจะพยายามเพิ่มมาตรการควบคุม และตรวจสอบพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวดก็ตาม เหตุการณ์ที่สามเกิดขึ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กลุ่มคนร้าย ห้าถึงหก คน ได้ลอบโจมตีป้อมสันหลวง ในพิกัด ศูนย์สี่หกศูนย์สี่ โดยมีการโยนระเบิดใส่ป้อมหนึ่งลูก ทหารที่เฝ้าเวรยามสังเกตเห็นและได้ตอบโต้ด้วยการยิงปืน เอ เค ประมาณ สามถึงสี่ นัด ขณะที่กลุ่มคนร้ายยิงตอบโต้ประมาณ สามถึงสี่ นัด ก่อนที่จะหลบหนีเข้าไปในป่า เวลา สามนาฬิกาของวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารที่ป้อมสามได้เห็นแสงไฟจากฝั่งชายแดนไทยเคลื่อนเข้ามายังฝั่งลาว ทำให้ทหารได้ยิงปืน เอ เค ใส่ แต่ไม่มีการตอบโต้ ทหารลาวยังคงระมัดระวังการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้าย เวลา ห้านาฬิกา หน่วยทหารป้อมศูนย์สองได้ขว้างระเบิดใส่ แต่ไม่มีการตอบโต้เช่นกัน การระวังระเวนยังคงดำเนินไปอย่างเข้มงวด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที กองกำลังที่ประจำการอยู่ที่เจียงตองได้รับรายงานจากประชาชนและกองทหารบ้านเจียงตองว่าพบเห็นป้ายตราบาทโล่หนึ่งอัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในพื้นที่นี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที กองกำลังทหารได้เปิดฉากบุกตีกลุ่มคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่รอบป้อมศูนย์หนึ่ง การปะทะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและยาวนานจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อสิ้นสุดการปะทะตรวจสอบพื้นที่พบระเบิดที่ยังไม่แตกจำนวนสองลูก เวลา สิบแปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน ชื่อท้าวบิทอ อายุ สามสิบสอง ปี จากหมู่บ้านโฮบาน เมืองเชียงรอน แขวงไซบุรี โดยจับกุมได้ที่เขตบ้านก้อนตื้น เมืองปากทา จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ส่งผลให้มีทหารเสียชีวิตสามนาย ซึ่งสร้างความสูญเสีย และความเศร้าสลดอย่างยิ่ง ให้กับกองทัพและครอบครัวผู้เสียชีวิต ได้แก่พันโทบุญทาศรีสมบัติ หัวหน้าการทหารเมืองปากทา ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในการดูแลความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ร้อยเอกทองวันมณีวัน ผู้ช่วยพนักงานสู้รบที่มีบทบาทสำคัญในการจัดการและควบคุมกำลังพล และร้อยโทแก่นคำ ผู้บังคับหมู่ทหาร ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการลาดตระเวนและการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน การสูญเสียกำลังพลทั้งสามนาย ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับกองทัพและหน่วยทหารในพื้นที่ดังกล่าว การแก้ไขสถานการณ์ หลังเหตุการณ์การโจมตีและการปะทะที่เกิดขึ้น พรรคและกองบัญชาการกองพันแขวงบ่อแก้ว ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยมีการแต่งตั้งสหายพันเอกบุญจันทร์สิทธบูรณ์ หัวหน้าห้องเสนาธิการ ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดการเหตุการณ์ความไม่สงบและการควบคุมพื้นที่ชายแดน พร้อมด้วยพันโทสุบินศรีหาราช รองหัวหน้าเสนาธิการกองบัญชาการทหารบ่อแก้ว พร้อมกำลังพลจำนวน สิบเก้า นาย ถูกส่งเข้าพื้นที่เพื่อทำการช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์ แต่กลับถูกสกัดกั้นจากกลุ่มคนร้าย ทำให้การเข้าไปถึงพื้นที่เป้าหมายไม่สามารถกระทำได้ตามแผนที่วางไว้ ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะประจำพรรคแขวงบ่อแก้ว ได้ตัดสินใจยกระดับการควบคุมสถานการณ์ โดยมีการแต่งตั้งสหายประจำพรรคแขวงเป็นหัวหน้าคณะรับผิดชอบ ในการประสานงานและควบคุมการปฏิบัติการอย่างเข้มข้น พร้อมทั้งระดมกองกำลังทหารและตำรวจจำนวนมากเข้าสนับสนุนการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีการจัดกำลังพลจากเมืองปากทาและเมืองห้วยทราย เข้าร่วมในการเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัย ในหมู่บ้านล่อแหลมทั้งหกหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดว่ากลุ่มคนร้ายอาจซ่อนตัวหรือใช้เป็นฐานปฏิบัติการ ในการปฏิบัติการครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจได้รับคำสั่งให้เพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวนและการเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะการตรวจสอบเส้นทางเข้าออกหมู่บ้าน การตรวจค้นสิ่งต้องสงสัย และการประสานงานกับผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสาร และระวังภัย อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนแขวงบ่อแก้วยังคงไม่สงบ และยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเพิ่มเติม หน่วยงานความมั่นคงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวยังคงดำเนินการตรวจสอบ และสืบสวนเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ รวมถึงเครือข่ายที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้ การสืบสวนยังมุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบอาวุธที่ใช้ในการโจมตี และแหล่งที่มาของอาวุธเหล่านี้ เนื่องจากมีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์หลายชนิด อาทิปืน เอ เค เอ็ม สิบหก และระเบิดมือ ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการเตรียมการและการวางแผนในการก่อเหตุอย่างเป็นระบบ การตรวจสอบเส้นทางการเคลื่อนย้ายและการส่งกำลังบำรุงของกลุ่มคนร้าย จึงเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ ที่ทางการลาวให้ความสนใจเป็นพิเศษ ขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มใด แต่จากการสืบสวนเบื้องต้นมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจเป็นกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนส่งยาเสพติดและอาวุธข้ามแดน ซึ่งเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานในพื้นที่ชายแดนลาวไทย และในหลายครั้งมีการปะทะกันระหว่างทหารลาวกับกลุ่มผู้ลักลอบขนยาเสพติด ที่พยายามจะลำเลียงสินค้าผิดกฎหมายผ่านเส้นทางชายแดนนี้ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หน่วยงานด้านความมั่นคงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยังคงเพิ่มความระมัดระวัง และเตรียมพร้อมในทุกพื้นที่ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะการจัดกำลังพลในการลาดตระเวน และการเสริมความแข็งแกร่งให้กับป้อมทหารในพื้นที่ชายแดน เพื่อป้องกันการโจมตีซ้ำ และการเคลื่อนย้ายอาวุธและยาเสพติดเข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมาย การเฝ้าระวังและการควบคุมสถานการณ์ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มงวด ขณะที่การสอบสวน และการสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มคนร้าย และเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้